สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการ I Like ค่ะ
I like
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมถูกใจเป็นคนทันสมัย แล้วก็ไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านนะคะ วันนี้จอยอวัสดามาพร้อมกับเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ
พนิดนาแย้มเพกาค่ะ
นุชนาถ ลวีแสงสูรย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้ง 3 คนออกนอกสถานที่ตามคำแนะนำของบก.เปรียว บอกให้มาถ่ายทำรายการนอกสถานที่บ้าง ในจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพ
ไม่ไกลนะคะเดินทางแป๊บเดียวไม่ถึง1ชั่วโมงค่ะ
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ยคะคุณนุชชี่
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงครามที่นี่มีที่กินที่เที่ยวเยอะนะเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก ก็ปลาทู
ปลาท
ดังูที่สุดแล้วหน้างอคอหัก
หน้างอ คอหัก
แต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
เพิ่งรู้ โอเค
โอ้โหต้องหาที่อร่อยอร่อยทานแล้ว
คุณจอย อือฮึ ค่ะ
อ่าค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวจะทำยังไงที่จะเลือกสถานที่ ต้องไปปรึกษาคนนี้เลยค่ะ
โอ้มาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่
ค่ะคุณจ
ค่ะ
แจ๊คพี่จอยคุณโน้ต
ีด
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณจี๊ด
ะ
โอ้โห
อาสิ
เชิญนะ
ต้องโอ้โห
ตานะคะสาวแม่กลองของเราวันนี้คุณจี๊ดจะพาเราไปทานอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้มาแม่กลองทั้งทีก็ต้องเป็นอาหารทะเลกุ้ง
ค่ะ
อือหือ
หอยปูปลา
ถูกใจพี่ที่สุดเลย
ใช่ไหม
พูดแล้ว
ปลาทูห้าม
ค่ะ
หิว
ลืม
แล้วก็ค่ะ
แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เนี่ยที่ไหนเนี่ย Asita Eco Resort
เป็นเพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะ เปิดตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง เป็นอะไรที่ in trend มากใหม่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็เป็น eco resort ที่อนุรักษ์ธรรมชาติ พืชผักสวนครัวที่มีเนี่ยไม่ได้ใช้สารพิษเลย แล้วก็ลดการใช้พลาสติกนะคะ แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการกำจัดแยกขยะเพื่อไปรีไซเคิล นี่เนี่ยที่ 10 ไร่ แต่
10 ไร่เหรอคะ
10 ไร่แต่
ติดแม่น้ำไหมคะ
10 ไร่
ติดแม่น้ำค่ะ แล้วเขาก็คือขุดคลองจากน้ำข้างนอกเข้ามาข้างใน เพราะฉะนั้นบริเวณหน้าห้องทุกห้องเนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ำผ่านหน้าห้อง แล้วก็มีระเบียงให้นั่งชิลๆค่ะ
แล้วจุดเด่นของที่อสิตานี่คืออะไรคะคุณจี๊ด
จุดเด่นของที่นี่คือเป็นธรรมชาติที่คนได้มาเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ ได้สัมผัสกับน้ำค้างหญ้าดวงดาว แล้วก็ชมหิ่งห้อยในรีสอร์ทได้อีก
ว้าวมีหิ่งห้อยด้วย
ตอนเช้ามีพระ ใช่ค่ะอยู่ในรีสอร์ทเลยตอนเช้าเนี่ยพระก็ พายเรือมาให้เราได้ทำบุญ
อื ม
หน้ารีสอร์ทนะคะตรงที่เป็นท่าน้ำส่วนอย่างสระน้ำที่เห็นเนี่ยก็เป็นสระเกลือ
อ
นะคะสระเกืลือเพื่อรักษาสุขภาพผิวไม่เสีย
มดี ผิวไม่เสีย
แล้วก็
อือฮึ
สำหรับเส้นผมด้วย
เคยมาพักครั้งหนึ่งแล้วค่ะคุณเจษรู้สึก
อืม
ห้องพักเนี่ยชอบค่ะรู้สึกเตียงกับ
ชอบไหม
หมอนเนี่ยค่ะ นอนแล้วหลับสบายมาก
จะมีความพิเศษ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่จอยนะคะพาเพื่อนๆเดินชมรอบ Asita Eco Resort แล้วช่วงนี้ก็ถึงเวลาอาหารกลางวัน เพราะฉะนั้นต้องชวนทุกคนนะคะ กดไลค์ให้กับเมนูอาหารกลางวันในวันนี้ค่ะ
วันนี้คงต้องขออนุญาตให้คุณจี๊ดแนะนำดูว่าอะไรที่น่าทานบ้างอันนี้เมนูเด็ดของที่อสิตาเลยหรือเปล่าคะคุณจี๊ด
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วน่าเป็นเมนูเด็ดของคนแม่กลองด้วย อย่างเช่นปลาทูวันนี้มีปลาทูต้มมะดานน้ำ
อันนี้ นั่งงอคอหักหรือเปล่าคะคุณ
โปรดเลยค่ะ
ใช่แล้วช่วงนี้เนี่ยปลาทูแม่กลองนะคะ
จี๊ดอันนี้ของแท้
ตัวจะเล็กแต่ว่ามัน แต่ถ้าเป็นปลาทูตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มัน
อืม
นะคะ แล้วก็ที่เห็นนะคล้ายๆชะอมนะคะ คือใบชะคราม
ใบชะ พี่เคยทาน
ซึ่ง อร่อยนะคะ มันจะมันๆแล้วก็กุ้งแชบ๊วยทะเลนะคะ
อืม
ปูไข่ผัดผงกะหรี่แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห
อันนี้ของพี่แจ๊สนะคะเนี่ยค่ะปลากระพงทอด แล้วก็ที่ในถ้วยที่เห็นก็คือเป็นน้ำผัดฉ่าไว้
ค่ะ
อืม
ราดหรือว่าจะทานกับน้ำปลามะนาวก็ได้
ค่ะ
โอ้น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างนี้ไม่รู้ว่าแพงมากไหมคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทานเนาะ
อุ้ยน้ำลายไหล ค่ะ
ใช่มาพักแล้วก็มาทานด้วย
ของที่แม่กลองเนี่ยทั้งสดแล้วก็ถูกอยู่แล้วนะคะ
อืม
ทานซีฟู้ดต้องมาทานแม่กลองทั้งถูกแล้วก็ทั้งสด
คุณจี๊ดคะอย่างสมมุติว่าคนที่มาเที่ยวที่อาสิตาอย่างเงี้ยค่ะเกิดใช้กิจกรรมที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถไปเที่ยวใกล้ๆนี้เที่ยวที่ไหนได้อีกคะ
ค่ะ ที่นี่เขามีเรือค่ะพาไปเที่ยวด้วยนะคะก็พาเรือพาไปเนี่ยคือไปที่เที่ยวที่สำคัญสำคัญรวมถึงวัดดังๆด้วยแล้วก็ไปจบที่ตลาด น้ำอัมพวาค่ะกลับมาก็ได้ดูหิ่งห้อยแล้วก็ดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่อยู่ตรงแม่น้ำนะคะกลับมาด้วยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วที่นี่มีวัดถึง90มากกว่า99 วัดนะคุณจอยพี่แจ๊ด
อือหือ แล้วก็หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับการเที่ยวสมุทรสงครามในวันนี้
เร็วมากเลย
อืม
เดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพแล้วแต่ว่าขับรถกลับแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่นะคุณนุช
สนุกสนาน ค่ะ Asita Eco Resort อัมพวาค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะพี่แจ๊ด
พี่เคยมาแถบนี้เยอะนะคะแต่ไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยเข้ามาแล้วรู้สึก สดชื่นค่ะต้นไม้เยอะแล้วก็ได้เห็นน้ำมีอาหารอร่อยๆทานก็รู้สึกว่าอาจจะต้องกลับมาเร็วๆนี้ค่ะ
แล้วต้องขอให้คุณจี๊ดสาวแม่กลองพูดถึงแม่กลองสักนิดนึง
สาวแม่กลองสวยนะคะ
อ่า
อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็มีที่เที่ยวเยอะมากมายเลยหนึ่งวันนะคะ ได้มาทำบุญ ได้มาทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้มา
ชิลด้วยกัน
สนุกสนานกับเพื่อนๆนะคะ เรียนเชิญนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่มาเอื้อเฟื้อให้เราถ่ายทำรายการ Asita Eco Resort และขอให้พวกเรานะคะกดไลค์ค่ะพร้อมๆกันให้กับ Asita Eco Resort แล้วก็แม่กลองกับจังหวัดสมุทรสงครามด้วยสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ TNN 24 วันอาทิตย์ 17:30 น.โดยประมาณ I Like สวัสดีค่ะ